กุญแจสู่ใจอิสระ นานมาแล้วมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อนารา เธอแบกสัมภาระหนักอึ้งไว้บนหลัง สัมภาระที่เต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีตที่ทำให้หัวใจของเธอเหนื่อยล้า ในสัมภาระนั้นมีก้อนหินแห่งความผิดหวัง ก้อนหินแห่งความพ่ายแพ้ และก้อนหินที่แหลมคมที่สุด คือก้อนหินจากคำพูด และบาดแผลที่เคยได้รับจากผู้อื่น วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเหนื่อยล้าจนแทบเดินไม่ไหว เธอก็ได้พบกับกุญแจดอกเล็กๆ ที่ส่องประกายอยู่บนพื้นดิน มันมีคำสลักไว้ว่า ขอบคุณ ด้วยความสงสัย เธอจึงนำกุญแจดอกนั้นไปไขที่สัมภาระของเธอ และมันก็เปิดออกอย่างง่ายดาย เธอมองเข้าไปในสัมภาระที่เต็มไปด้วยก้อนหินแห่งความทุกข์ นาราหยิบก้อนหินแห่งความผิดหวังขึ้นมา แล้วกระซิบว่า ขอบคุณนะ ที่สอนให้ฉันรู้จักความหวัง ทันใดนั้นก้อนหินก็กลายเป็นผีเสื้อสีฟ้าสดใส และบินจากไป เธอหยิบก้อนหินแห่งความพ่ายแพ้ขึ้นมา ขอบคุณนะ ที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ก้อนหินนั้นก็กลายเป็นผีเสื้อสีส้มที่งดงาม บินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า นาราหยิบก้อนหินที่แหลมคมที่สุดขึ้นมา น้ำตาคลอเบ้า ขอบคุณนะที่สอนให้ฉันรู้จักการให้อภัย ก้อนหินในมือก็สลายกลายเป็นฝูงผีเสื้อ หลากสีสัน บินวนรอบตัวเธอ สัมภาระของเธอว่างเปล่า และเบาหวิว แสงแดดอ่อนๆ เริ่มสาดส่องลงมาทุ่งหญ้าที่เคยแห้งแล้งกลับเต็มไปด้วย ดอกไม้บานสะพรั่ง สุดท้าย นารามองเห็นเงาของตัวเองในสระน้ำใสสะอาด เธอยิ้มและพูดกับเงาว่า และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณตัวฉันเองที่ไม่เคยหยุดเดิน นาราได้เรียนรู้แล้วว่า กุญแจสู่อิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การลืมเลือนความทุกข์ แต่คือการขอบคุณทุกบทเรียนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต